โอ้ โอ้ มาขอทวงแค้นคืนหน่อย ก่อนอัดคลิปอะกูอย่างเฟี้ยวกับมึงเลย เดี๋ยวนี้เล่นตีช้าเหรอ เออ ช้าช้ามันเยอะๆช้าเยอะๆ เออ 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 ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออ เอา โอ้ ไอสัตว์เออ ตัวกูเปาะชิบหายเลย เอาตัวหนักมา กูต้องได้ฟันกับมันยาวอันนี้ ตัวเทดาร์กโซมเถื่อนไป Hey man Hey man come here man เฮ้ย เอ้ย พิวพิว ไม่ no ไอ้เหี้ย กู กูไม่อยากสู้กับเวลสิบห้าเดี๋ยวฝีมือกูตก กูไม่ได้ดูถูก แต่แต่ฝีมือกูจะตกเพราะเวลสิบห้าจริงๆ กูต้องการเวลที่สูสีแบบสามสิบแบบกูแบบไอ้เหี้ยนั่นน่ะ มา จากปิงสามร้อยมึงเชื่อมต่อ วี พี เอ็น เล่นป่ะเนี่ย หมวกสามไม่กันดาบแมสเซอร์ไอ้สัตว์ โอ้
No, I'm in trouble. Thank you most kindly.
What เข้าไปนู่น What the fuck are you doing มาอีวานเปลี่ยนคู่บ้างนะผมคู่เก่าเบื่อแล้ว โอ้ ฟันไม่โดนเลย ระยะเหี้ยเกิน เอา
Good day.
I am unable to do so. You have my word.
โอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ลืมไปว่าอาวุธเบาแม่ง ไอ้สัตว์มัน มันแมสแอคมันแมสไฟไม่ได้อะ มา เอาใหม่แก้มือแก้มือ What the fuck is that? ไม่เป็นไร เอามัน เอาให้แม่งคนดูรู้ไปเลยว่าเกมเหี้ยเนี่ยมันมันได้แค่ฟันอย่างเดียวก็พอ แล้วก็แพรี่ เลิกแหละ พอแม่งมันจังหวะช้าแม่งกูเดาไม่อยู่จริงๆ ไม่ต้องถามทำไมกูไม่เล่นโล่มาประดับเฉยๆ
No, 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 I've changed my mind. Help!
มันเลขขี้อ่ะ
Oh, it looks like I need help! You have my gratitude. You have my thanks.
เกลียดการโดนหลอก
Hello. Okay, okay, I should not more than I can chew.
ไอ้นี่ช้า โอ้บล็อกไม่ได้มานาหมด ปลดหลอกพอพอดีเนี่ยมานามันหมด โอ้โหโอ้โหกูดูเสียดูกูเสียพลังงานโอ้ หมดหลอด คู่นี้แม่งหลอกหลอกกันมันตายนานแล้วไอ้เคียนั่นชอบเล่นหลอก ขี้เกียจสู้กับพวกขี้หลอก มันหลอกลวงเก่งไม่ชอบ สู้ไม่ไหว เชี่ยหมัดเลยว่ะเอ้ยเออ เออมาแอดมินไม่อยู่ไม่เป็นไรอย่างน้อยทุกคนก็ไม่ฆ่ามึงแบบไอ้รอบที่แล้ว อ๋อ จะแชมเบอร์ซะหน่อย ช่างมันล้านสิบนาทีแล้วคลิปไอ้เหี้ยขอขอมันมันสิบนาทีสุดท้ายขอมันมัน ได้ไหม ได้เวลารออย่างเดียวแล้ว Fuck damn it กลัวทับโลม <laughs> นี่โยนเกมดีกว่า อืมปาไปก่อนหนึ่งดอก มึงไม่บุก กูปา ฮ่าฮ่า โอเคเอาเป็นว่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กันนะครับผม ก็เอามาเล่นๆเฉยๆนะครับผม มาสุดท้ายมาตายรอบสุดท้ายกัน กับเกม Dark Souls เวอร์ชัน เอ พี เอส ไอ้เหี้ย ดูโมเดล เฮ้ย อ่าฟันขากระจุยเลย โอเค จบคลิปครับผม กูดไนท์กูดไนท์ครับ มาเล่นๆ